สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มแชร์โพสต์กัน เพื่อนๆท่านใดยอดแชร์น้อยๆอยากเพิ่มยอดแชร์ดูเทคนิคนี้ตามไปได้เลยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยค่ะ แล้วเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ สอง ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ Google ตรงนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักด้านในแล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละบริการก็อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่รวดเร็วและบริการแต่ของละแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มยอดแชร์นะคะ ยอดแชร์จะอยู่ตรงนี้เลย บริการด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตรงนี้จะมีเรทราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน หกหนึ่งเจ็ดเก้า ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งพัน แชร์ในราคา สิบ บาทเองนะคะ ในตัวลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกโพสที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโพส ขอเลือกโพสสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสนี้ละกัน คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย เราเดิมตรงนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ นำลิงก์มาวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ค่ะ ใส่กันไป หนึ่งพัน เลย ในราคา สิบ บาทนะคะ ใส่กันไป หนึ่งร้อย ในราคา หนึ่ง บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ รอยอขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบหน้านี้นะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ พร้อมกับออเดอร์รายละเอียดของออเดอร์นั้นๆนะคะ ในตัวนี้ค่ะ หน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาติดต่อเราจะสักนิดนึงนำเลขออเดอร์ตรงนี้ สถานะตอนนี้ค่ะ เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึงห้าช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกัน สามารถเลือกบริการกันไปได้เลยนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายการเติมเงินที่สุดเลยนะคะ และมี True Money Wallet อีกด้วยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ตรงรูปดวงตานะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปให้กับเพื่อนๆได้เลย เราก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆการ เติมเงินเข้าเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือหากถ้าต้องการความสะดวกรวดเร็วก็เลือกเป็น ไลน์คลิกกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็อยากรู้สถานะด้วย สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ได้ค่อยๆเพิ่มกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยนะคะ ด้านในมีอยู่อื่นมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มที่เรียกกันเลยค่ะ นะคะ